สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ยั่วเมืองของเรานะคะ จะพามาพบกับแขกรับเชิญที่ แม่รอคอยมานานมาก แม่ตายตาหลับแล้ว สาวสาวสาวค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลืมไป
ทำไม
ชนหน้ากากตัวเอง
ไม่คุ้นไง
มือจิ้มเฟสชิล
พวกพี่อยู่ในวงการนี้กี่ปี
โอ้โห
เนี่ยเลย
อัลบั้มแรกเราปีอะไรนะ24
โอ้ตายอารมณ์เสีย2524
คือตอนใช
2524
่
64 24 34 44 54 64 40 40 ปีเหรอ
พี่อยู่40 ปีเหรอ
40 ปี
40 ปีสาวสาว
จริง
ต้องคอยเอายางมะละกอราดอ่ะเพราะว่ามันหนังเหนียวมากอ่ะ
ใช่เพราะตอนคอนเสิร์ตใหญ่เราเป็นครบ38ปีใช่ปะ
อันนี้40แล้วจ้า
38 ปีแล้ว40 ปีแล้วอะ
40 ปีแล้วค่ะ
แต่พวกพี่นี่ก็เรียกว่าแบบจริง ๆ แล้วเป็นญาติกันหมดทั้ง3 คน
พี่เป็นญาติกับแอม
เขาก็เป็นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่ญาติก็เหมือน
ขอเป็น
ขอเป็น
คือแบบทนรำคาญไม่ไหวอ่ะก็ต้อง รับมา
เป็นญาติเข้าพวกเข้ากลุ่มกันแล้วก็ร้องเพลงกันตั้งแต่เด็กๆพอพวกพี่มารวมกันอะความที่มีแม่เป็นต้นแบบอะ แม่เมาแม่แดงตอนนั้นก็ดังแล้วนะแกดังเลยนะ พวกพี่ไม่ได้ร้องเพลงแนวแกเลยอะ
ต้องเรียกว่าไม่สนใจซึ่งกันและกัน
แยกกันเป็นเอกเทศ
จริงๆ คือแม่เขาพยายามจะสอนพวกเราแต่พวกเราไม่รับเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาจะสอนนะเขาก็สอนแบบเวอร์ชั่นของเขานึกออกไหมนักร้องที่ประสบความสำเร็จแล้วแต่พวกเราก็ สนุกที่จะคุยกันเอง
แม่เขาจะออก
ที่จะเลือกเพลงกันเอง
แม่เขาจะออกแบบว่าแนวฝรั่งฝรั่ง
ค่ะ
ไปซึ่งมันจะเลยวัยของเราไปหน่อยแต่ว่าพวกเราก็เลยต้องเบนมาทางญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเ
ใช่
อืมอืมอืม
พราะว่ามันจะเหมาะกับวัยรุ่นมากกว่าอะไรแบบนั้น
อัลบั้มแรก พวกเราก็ยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอว่าแบบฉันจะยังไงแล้วเราก็แต่งหน้ากันเองไม่เป็น
อืมอืม
เราก็ แม่แม่ก็แต่งให้
แต่งให้พอออกมาปุ๊บส่องกระจกเท่าแม่เลย
ตกใจเลย
ดินสอกุมารีอ่ะรู้จักป่ะ
อันนี้สอนอะไรนะ
ไอตาดำแขกข้างล่างอ่ะกุมารีอ่ะ
เออใช่ใช่ที่มันเป็นหลอดสีชมพู
แล้วต้องดำมากๆอ่ะ
ที่ซื้อที่พาหุรัตน์สำเพ็งพาหุรัตน์
อะไรนั่นแหละ ล้าง3 วันไม่ออกอ่ะ แต่งให้ทาปากลูกสีแดง
แล้วที่สำคัญคือตอนอัลบั้มแรกเนี่ย ปกอัลบั้มแรกของพวกเราเนี่ยเสื้อผ้านั้นเป็นของแม่
อะไรอย่างเงี้ย
ไปออกงานด้วย เรามีชุดเอี้ยมนะ
อืม
แต่เอี้ยมเนี่ยผ้าไหม
เอาจะตกเก้าอี้เดี๋ยวเดี๋ยวเลยออกมาใหม่
เอี้ยมก็ยังเป็นผ้าไหม
ผ้าไหมเพราะคุณฉันทนาเลือกแล้ว นั่นแหละก็เลยต้องเรียกว่าถึงแม่เราจะเป็นไอดอลของเราแต่เราไม่เอาอะไรของเขามาเลยเพราะว่าเขาเรียกอะไรมัน
คนเจนคนละเจน
คนละเจน พอชุดสองปั๊บนี่เริ่มเอาละ
ค่อยมาเป็นแบบว่าปรับมาเป็นตัวเอง
แต่งตัวเองอะไรเองแบบเริ่มเข้าทางแล้วเขาก็เลิกยุ่งกับเรา
แต่ว่าพวกพี่นำสมัยมากแล้วมีความเป็นร็อก ของฝรั่งผสมกับ จะกลับญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกัน พวกพี่ร้องเพลงโคตรเก่งเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงประสาน อย่าง Because I Love You เงี้ยในท่อนที่เป็นท่อนฮุกของมัน หนูอยากได้ยินสดๆตรงนี้
เจ๊ขึ้นเมโลดี้มาก่อนดิ Because I
Because I love you, love you, love you, so don't let me down. ก็มันก็ไปเอง
แค่นี้ก็เพราะแล้วเพลงที่อยากได้ยินอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงฮาน่าที่แปลว่าดอกไม้ฮานะ หนูอยากได้ยินท่อนฮุกของมัน
เจ๊ขึ้น
โอเค 花は花よひたすら咲く花は花よひたすらに舞う
ขนลุกอะเพราะจังเลยอะพี่
ขอบคุณฮะ
พวกพี่ร้องเพราะมากคือแบบหนูนั่งนึกในใจว่า พวกพี่เคยร้องเพลงแบบว่าเพลงขำๆสนุกสนุกที่ไม่จริงไม่จังแล้วร้องมาจะเพราะอย่างนี้ไหม
คือเราเน่ะแปลงเนื้อเพลง เพลงของพวกเราเอง เพลงในวัยเรียน แต่เนี้ยเราเป็นเวอร์ชั่นในวัยทอง
เขาต้องการอะไรที่เนื้อ แล้วร้องเพราะๆอ่ะได้
นะ
โอเค
นี่เหรอ
เอออะยัง
อ่ะสามสี่
สามสี่
ยามเมื่ออยู่ในวัยทอง เราขนองก็กลุ้มใจ ก่อนตายหาจากกันไป คนสุดท้ายแล้วนะพวกเรา แก่เราแก่กันจริงจัง เนื้อก็ยังจำไม่ได้ เต้นก็ผิดตลอดไป แต่เรา ขยันและมันเพียร
แสดงว่าจะขำพวกพี่ยังร้องเพราะอยู่ดีอ่ะใครเป็นคนแปลงเนื้อ
จะใครล่ะ
เวลาผ่านมาถึง 40 ปีแล้วเนี่ย ตัวจริงๆของพวกพี่เป็นยังไง
เราสามคนเนี่ย คือถ้าคนไม่ได้รู้จักใกล้ชิดจริง ๆ จะดูเหมือนว่าเป็นคนนิสัยไม่เหมือนกัน เป็นคนคนละแบบ
ดูว่าพี่ปุ้มเรียบร้อยที่สุด และนี่คือน้องที่เรียบร้อย
ร่าเริงสดใส
ร่าเริงสดใส
อันนี้
แต่ก็ดูเรียบร้อย
อันนี้ผงผาง ถ้าคนที่ใกล้ชิดจริง ๆ ถึงจะรู้ว่าสามคนนี้จริง ๆ แล้วเหมือนกันหมดเลย
อะไรที่เหมือนกัน
ความคิด
ความเอี้ย
เราจะไม่ใช่ผู้หญิงที่มีความสวยเป็นที่ตั้ง เราก็จะเป็นอย่างเงี้ยของ
เพราะว่าเราไม่มี
แล้วเราก็จะไม่ใช่คนที่พูดแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เราไม่ใช่เราไม่ใช่สายหวาน เราไม่ใช่สายหวาน เราเป็นสาย ค่อนข้างโหด
แม้แต่พี่เอง ซึ่งคนก็จะคิดว่าพี่เรียบร้อยเรียบเป็น
พี่เรียบร้อยมากเลยอ่ะ
อย่า
คนไม่ช่างพูดน่าจะเป็นคนเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วเปล่า
อย่า
พี่
ตัดสินพี่ปุ้มด้วยเสียงร้องเพลงของเขา
จริง
เสียงเพราะมากอ่ะ
อย่าเชื่อ
พี่ด่าเป็นไหม ดูแววตา
คิมจะเอาเหรอ
เอา
มีคนถามว่าแล้วปกติสาวสาวสาวคุยอะไรกัน
เออ
นี่แหละเรื่องพวกนี้ แล้วก็สนุกกิ๊กกิ๊กกันอยู่3 คน
แล้วก็ด้วยเพลงเป็นแบบพี่เนี่ยจะเป็นพวกแบบว่าชอบแปลงเพลงไงเป็นแบบนักแต่งเพลงใช่ไหม
ค่ะ
ชอบแปลงเพลงอะไรให้มันเป็นชั่วร้ายชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่ด้วยกันเนี่ยนอกจากคุยเรื่องชีวิตส่วนตัวซึ่งถ้ามันมีโหมดซีเรียสนะก็จะคุยเรื่องเล่าสู่กันฟังของชีวิตแต่ละคนนอกนั้นที่คุยกันคือเรื่องบ้าเรื่องบอแบบนี้
ในเรื่องของความรักถามกันนิดนึง พี่ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นยันถึงตรงเนี้ยแต่ละคนเลยนะฮะ ความรักเราเปลี่ยนไปในแง่ไหนยังไง
สมัยเด็กๆก็มองความรักเป็นแบบเส้นตรงไง ใสสะอาด มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ก็
เดี๋ยวนี้ก็โตขึ้นมากเหมือนกัน
ใช้คำว่าโตขึ้น
โตขึ้นมากเดี๋ยวนี้เป็นแบบว่าหมด <laughs> เหมือนกันมีแบบรูปหนวดหัวเราะ
คือเอาอย่างนี้ เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่เจอคนรักคนเดียวแล้วก็มั่นคงมาตลอด
พี่มีคนเดียวเหรอ
พี่หนึ่งไง
พี่มีคนเดียวจริงๆเหรอ
เออ
ตายเสียดายของจังเลยอะ
จริงๆเนี่ย
ใช้ไม่คุ้มเลย
จริงๆนะเสียดาย
พี่ไม่แต่มันไม่ได้เป็นความรู้สึกเสียดายหรอกพวกเราก็อำกันไป
ถ้าพูดว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ยก็คือพี่หนึ่งแล้วก็แต่งงานแล้วก็อยู่กันมา
คนเดียวจริงๆเลยไปเลย
ใช่
ไม่มีความรู้สึกในตอนเป็นสาวๆว่า มีใครหล่อเดินแวบไปแวบมา
ไม่มีตอนนั้นไม่สนใจตอนนี้สนใจมาก
ทำไมถึงไม่เคยเปลี่ยนใจเลยจากผู้ชายคนนี้
เอาจริงๆก็เหมือนถูกหวยนะคือเขาก็เป็นคนสม่ำเสมอเขาไม่เที่ยวเขาไม่มีคนอื่นเขาไม่อะไรเราก็รู้สึกว่าเนี่ยคือผู้ชายในอุดมคติของเราแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
เขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่คนเรามักมองหาสิ่งที่ดีกว่า แต่พี่เท่านี้ละฉันพอแล้วฉันโอเคแล้วฉันได้แล้วเงี้ยโอเคแล้วเงี้ย หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าพี่ปุ้มมีลูกแล้ว รู้ว่าพี่ปุ้มมีผัวแล้วใช่แต่พี่ปุ้มมีลูกแล้วคือพี่ปุ้มมีผัวแล้วเนี่ยเราก็ตกใจนะ เรียบร้อยจนไม่น่าจะมีผัว
เอ๊ะพี่ฉันสวยมีทำไมจะมีผัวไม่ได้เรียบร้อยจนไม่
ไม่ เรียบร้อยจนไม่น่าจะมีผัว
ไม่น่าจะทำอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ย
ไม่น่า
เห็นไหม
น้องคะ
เห็นไหม
หันมองพี่สมัย
โทษจริงๆหนูบอกว่าพี่นะพี่นั่งพับเพียบเป็นท่าเดียวอ่ะพี่นั่งยองๆไม่น่าจะได้
อ๋อบางทีพี่ก็เอาขาออกบ้างนะ ปัจจุบันเป็นโสดนะคะ
คุณสาวสาวไม่ยอมออกรายการให้ใครสัมภาษณ์ฉันไม่รู้ฉันไม่ผิดนะจะบอกให้
เฮ้ยเขาไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เป่าประกาศ
เขาไม่ได้ปิด
ยังไงพี่
เดี๋ยวเริ่มมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กก่อนนะคะคือเป็นคนที่เป็นใน3คนเนี่ยครอบครัวพี่เป็นครอบครัวที่พ่อแม่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ตราบชั่วนิรันดร์กาล <laughs> เราก็มีภาพเนี้ย ตั้งเป็นเป้าหมายชีวิต ไม่มีภาพแห่งความเสียหายใดๆ เราคิดว่า ฉันต้อง happy ending แน่นอน อ่ะก็แต่งงาน
แต่งงานไม่ปรึกษา
อยู่ดีๆ สมมุตินะเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างเงี้ยมา10
ไม่ปรึกษา
กว่าปีนะพอวันหนึ่งสักผ่านไปสัก3 เดือนหายไปแล้วว่าหนูหนูหนูพี่จะมั่น อย่างนี้เลย
ตอนแต่งงานนางถามว่าวันที่เท่านี้ว่างหรือเปล่า
ว่างไหม
ไม่ต้องดูเลิกดูยาม
เออ
เอาเท่านี้เลย
ว่างไหมก็บอกว่า อ๋อมีงานที่โคราชทำไมเหรอมีงานด้วยมีงานที่โคราชทำไมเหรอจะทำอะไร จะแต่งงาน <laughs> อะไรวะ คืออะไรอ่ะได้ไปงานช่วงเช้า
ใช่
ได้ไปแต่งงานช่วงเช้าทำบุญ
ไปยืนกันสองคน
แล้วเป็นคนที่ควรจะได้อยู่ในงานแต่งงานเขามากที่สุด
ใช่
ไม่ได้ไป ต้องไปร้องเพลง
นี่โกรธตอนนั้นคนนี้โกรธจริงๆ
เนาะ
งอนมากเลย
โกรธงอนอะงอนอะงอนแบบว่า
เออ
ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราได้ฤกษ์มาเร็ว
อ่ะ
เราก็เลยแบบทุกอย่างมันก็เร็วเราก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ย จะแต่งจริงเหรอวะเนี่ย
อ๋อมันได้มองดูเลิกแล้วด้วยดูเลิกดูยาม
จะแต่งจริงเหรอ ใช่จะแต่ง แล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่งกันไปแล้วก็อยู่กันไปเราก็รู้สึกว่า ไปกันจนกระทั่งมีลูกมีอะไรแล้ว
อืม
อยู่กันไปหลายๆปีขึ้นไปเนี่ย เข้าปีที่7เข้าปีที่เราเริ่มรู้สึกแล้วว่า ไม่น่ารอดก็คือสรุปสุดท้ายก็คือเราก็ ต่างคนต่างแยกกันอยู่แล้วกัน
มีคนมาจีบไหม
มีคนมาจีบไหม
พี่ปุ้มมีคนมาจีบไหม
ก็มีแต่ว่าคืออย่างที่บอกอะค่ะสุดท้ายเราสรุปกับตัวเองได้ว่าฉันมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่าอย่าเอาใครมาลำบากกับฉันเลย
คือต้องบอกว่าคนที่เป็นระดับซุปตามาก่อนพวกพี่คือซุปตามาก่อนทั้งนั้นเลย
ว้ายไม่เคยคิด
ซุปตาไม่ได้เป็นสิ่งที่คนคนนั้นเรียกตัวเองแต่พวกหนูซึ่งเป็นคนดูเนี่ยจะเรียกพวกพี่ว่าเนี่ยนี่คือซุปตาเหล่าบรรดาซุปตาเนี่ยก็จะเลือกยากอยู่ด้วยยากมีความเป็น artist มีความเป็นตัวตนสูงเงี้ย แล้วพี่เนี่ยน่าจะเป็นในเนี้ยสีเข้มกว่าเพื่อนเลย
ก็ทุกวันนี้ก็แบบ เนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันคืออยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนเป็น company มากกว่าเป็นแบบว่าคู่รักหวานแหววอะไรเงี้ยนะแต่ทุกวันนี้กิจวัตร ของการเนี่ยเข้าออกบ้านอะไรเงี้ย ก่อนออกจากบ้านก็จะเดินไปกอดกัน จุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ยเข้าบ้านก็จะเดินไปกอดกันกลับมาแล้วนะจุ๊บจุ๊บเขาก็เหมือนกันเขาก็ทำอย่างเดียวกันเนี่ย
สวรักษ์เป็นคนโรแมนติกมากๆคนหนึ่งพี่อ้อแอะไม่ใช้เสียงสองไหม
พอกลับมาแล้ว เขาก็ใช้ไง
เวลาไปทำงานด้วยกันต่างจังหวัดเราสองคนก็ฮัลโหลพี่หนึ่งเดี๋ยวนี่หนูถึงแล้วนะ
อ่า
คุณพ่อเหรอไอ้ ลูกกินข้าวยังเดี๋ยวคุณแม่กลับพรุ่งนี้นะ
แต่ที่แย่กว่านั้น
เสียงสอง
ก็คือเพิ่งจะมารู้ตัวทีหลัง ทุกครั้งที่โทรกลับบ้านอ่ะ จะต้องถามก่อนว่า ลูกกินข้าวยังอ่ะ
ไม่ถามว่าพ่อน่ะกินข้าวหรือยังลูกอะกินข้าวหรือยัง
แล้วก็ คือจะวางแล้วแล้วนึกขึ้นมาได้ แล้วพ่ออะไร
แล้วพ่อล่ะ ไม่แล้วลุงจิ๊บก็เหมือนกันแฟนพี่แอมนะคะคุณจิ๊บ
ค่ะ
คุณแม่ คุยกันอย่างนี้
คิดว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครมาถามพี่เรื่องชีวิตรัก
ค่ะ
ชีวิตคู่ปัจจุบันนี้ว่ามันอยู่ด้วยกันยังไง คือพี่ก็ตอบได้แค่ว่า ถ้าเราอยู่กับใครมาจนถึงจุดที่ว่าเราสามารถอ้วกเรอละเมอตดหรือกลน ใส่กันได้แล้วเนี่ย มันก็คือแบบ
สามผ่าน
มันก็คือสบายใจที่สุดแล้วใช่ป่ะ comfortable
ถูกถูก
มันก็เลยเหมือน เป็นมิตรกัน ขออย่างเดียวตรงนี้เป็นมิตรกันอย่าเป็นศัตรูกันและอย่าทำร้ายกันก็แค่นี้
พวกพี่อ่ะมีคอนเสิร์ตตอน38ปี ใช่ป่ะพี่ชอตจัด ตอนนี้คือกี่ปีแล้วพี่
อารมณ์เสีย40
การมีสาวสาวสาวมา40ปีแล้ว มีอะไรมั่ง40ปีนี่จะต้องทำอะไรไหมให้คนเขาได้แบบหายคิดถึง
พี่ลังหัดเต้นบนวีลแชร์
นี่ไงก็เราจะมีคอนเสิร์ต
เอาจริงดิ
คือปกติบางทีคนดูบอกอุ๊ยฉันไม่ได้ดูเขาเลยแต่พวกเรา3คนอาจจะมีงานไปทำนู่นทำนี่แต่ตอนนี้พี่ว่ามัน equal มันเท่ากันคนดูก็ไม่ได้ดูอะไรเลยนักร้องก็ไม่เคยได้แสดงอะไรเลยมันมีความสนุกในใจละ ว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้มาเจอกันในส่วนของพวกพี่แน่นอนการรวมตัวกันของพวกเรามันเป็นเรื่องง่ายในแง่ของแบบ อ้าปากร้องก็เข้าใจกันแล้วอะ
แต่ว่าอันนี้มันจะอาจจะยากสำหรับพวกเราในแง่ของการ
สื่อสาร
ออนไลน์
เพราะจะกลายเป็นคอนเสิร์ต
เป็นไลฟ์ สตรีมมิ่ง
มันเป็นสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่ง
เพราะมันจริงๆมันก็เป็นเรื่องใหม่ทั้งกับคนดูแล้วก็กับตัวเราเอง
บางครั้งเราเคยชินกับการไปซื้อบัตรดูคอนเสิร์ตบัตร1ใบคน1คนแต่อันเนี้ยจริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยทำให้เราเข้ามาในส่วนของการใช้โซเชียลใช้ดิจิทัลกันเป็นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือบัตร1บัตร โค้ด1โค้ดเนี่ยคุณดูได้ทุกคน
แนวเพลงอะพี่มันจะเป็นทรงแบบไหนยังไงมีอะไรที่แบบพิเศษมั่ง
คือด้วยคอนเซปต์ของรายการเขาจะเป็นแบบ เพลงในยุคที่พวกพี่อยู่ในตอนนั้น60ถึง90อะไรเงี้ยค่ะเป็น
เฮ้ยจะได้ฟังเพลงพวกพี่ที่ไม่ได้แค่เพลงของสาวสาวสาวจะเป็นเพลงอื่นๆที่แบบ
ใช่ใช่
เฮ้ยเคยได้ยินสาวสาวสาวร้องเพลงนี้ไหมแต่
ใช
ใช่
พวกเราร้อง
่
ใช่
ได้กันหมดเงี้ยคนดูฟัง
ใช่
ร้องตามได้
ใช่
ใช่
มีแขกเซอร์ไพรส์ไหม
โอ้มีแน่นอน
แน่นอน เราก็ต้องมีแน่นอนแต่เราจะอุบไว้ก่อน
ใช่
ใครจัดคอนเสิร์ตนี้
บริษัท World Artist Thailand ค่ะ
ใช
World Artist Thailand
่
ค่ะถ้า
สั้นๆ WAT
เขาก็มองภาพว่า คนตอนนี้น่าจะจากการที่เจอพิษโควิดเนี่ยนะคะทำให้เรา
ค่ะ
หงอยหงอย
ไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรกันได้
อืม
น่าจะหงอยเหงาอยู่ที่บ้านก็เลยผุดโครงการนี้ขึ้นมาว่าแบบ
อืม
ถ้าในเมื่อเราออกไปเจอกันข้างนอกไม่ได้แล้วก็เจอกันผ่านจอ
อืม
นะคะก็เปิดโลกใหม่
ค่ะ
เปิดวิธีการใหม่ๆให้ได้มาเจอกัน
ที่สำคัญ
เริ่มแรกคือคอนเสิร์ตแรกคือ
วันที่7พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็น
ค่ะกับวง The Palace
The Palace
พาแดนซ์
จะแดนซ์กันกระจายจะแดนซ์อยู่บ้านอะไรก็ได้
แดนซ์กระจาย
ค่ะ
อ่าฮะ
วีคที่2ก็คือวันที่14
คุณนภพรชำนิ
ใช่
ค่ะ
by request คือไม่ใช่ฟังเพลงของคุณนภอย่างเดียวนะเพลงที่คุณชอบฟังนภจะ
พอจะนี้
ค่ะ
เอามาร้องให้ฟัง
อ่า
วันที่ 21
สัปดาห์ที่ 3 วันที่
21
21 พฤศจิกายน
ใครคะหม่อมแม่ของเรา
ที่ ท่านแม่ตู่ของเรา
พี่ตู่นันทิดา
ท่านแม่ตู่
พี่ตุนันทิด
ท่านนายก
นันทิดา
าใช่ส่วนสัปดาห์สุดท้ายคือวันที่
ค่ะ นั่นแหละ
28 ก็จะเป็นพวกเรา Three Getter
ใช่ Three Getter สาวสาว Three Getter นำสนุกปิดท้ายก่อนจะเข้าเดือนธันวาคมซึ่งเราจะฉลองปีใหม่กันละ
อ่า
ทั้ง 4 คอนเสิร์ตนี้มี guest มาเซอร์ไพรส์
ใช
แต่ละคอนเสิร์ตนะคะต้อง
่แซบด้วย guest แซบทุกคนทุกคนทุกคน
เดาเอาเลยว่าใครเป็นใครยังไงนะคะขายตั๋วยังไงวันที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ The Night Club นะคะทุกวันอาทิตย์ ของเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะโดยสามารถจองบัตรได้แล้วตอนนี้ที่
Thai Ticket Major นะคะบัตรราคา 1,200 บาทต่อ 1 คอนเสิร์ตแต่ถ้าอยากดู
ค่ะ
4 คอนเสิร์ตพร้อมๆกันเลยนะคะก็เราก็จะมีแพ็กเกจพิเศษในราคา
4,000 บาทค่ะ
ใช่แล้ว
ประหยัดไป800 บาทแม่
ใช
ถูกต้อง
่จะดูกันทั้ง
คุณ
ใช่
หมู่บ้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่คือความบันเทิงที่ส่งให้คุณถึงบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากเจอคุณแม้ว่าเราจะไม่ได้ อยู่ในฮอเดียวกัน
อาจจะไม่ได้แบบจับไม้จับมืออะไรกันเหมือนเคยนะคะแต่ขออย่างเดียวนะคะใครที่ดูอยู่ใน device ต่างๆที่แบบว่าสามารถซูมได้ขออย่างเดียวเวลาดูเราอย่าถ่างเราเลยนะคะ
อย่างนี้
คือเราขอร้องเถอะถ้าท่านไม่อยากจะขวัญเสีย หรือว่าต้องเอาใบทับทิมมาแช่น้ำล้างตานะคะก็ อย่าได้ซูมหรือถ่าง สาวๆเลย
รีบๆไปจองกันนะคะที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ
feel ของงานคือคุณได้ดูคอนเสิร์ตสดนะคะวงดนตรีเล่นสดของแต่ละ
ค่ะ
ค่ะ
วง
ค่ะ
พวกเราร้องกันสดๆ
ค่ะ
ไม่มีนะว่ามาอัดเทปไว้ก่อนสดไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น
สดไปพร้อมๆกันแสงสีเสียง
อลังการ
เสื้อผ้าหน้าผมแน่นมาเลยค่ะ
ประเดี๋ยวเราจะแสดงสาธิตให้ดูนะคะว่าการลืมเนื้อเพลงเป็นอย่างไร
ใช่แล้ว เป็นอย่างไร
พี่ไม่ได้คนเราลืมได้แต่คนที่บ้านเขาไม่ลืมนะเพราะว่ามันจะขึ้นคาราโอเกะให้ป่ะ
ก็
เอาไม่ค่ะ
มีเนื้อเพลงป่ะ
เรื่องของเขา
ที่เราเคยให้สัมภาษณ์ไว้บ่อยๆนะคะถึงเรื่องความเชี่ยวชาญในการลืมเนื้อเพลงของเราเราก็จะสาธิตให้ท่านชมว่าเป็นอย่างไร
และแต่งเนื้อใหม่ได้ในทันทีค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ๆสาวๆและพี่แอมแหม่มปุ้มนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
พบกับแม่ยั่วเมืองใน EP หน้าได้นะคะดูซิว่าแม่จะคุยกับใครบ้างนะคะคนไหนที่คุณคิดถึงก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปคุยด้วยนะคะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ Jennifer Kim Official วันนี้สวัสดีค่ะ